มายั่ว ตำแจ่วปลาแดกก่อน พอได้จ้ำพี่น้อง ขาดบ่ได้ผมนี่ ขาดปลาแดกบ่ได้ นี่ หอมกระเทียมมาลงเลย ยั่วยั่วลงไป เอาพริกลงไปตัวบัดนี้ ตำหอมกระเทียมแหลกแล้วก็ เอาพริกลงไป พริกนี่ก็พริกคุณนายจินดา พริกแดงจินดาชี้ฟ้า จักสิเอิ้นชื่อแนวใด พริกแดงชี้ฟ้า หรือสิเอิ้นพริกจินดา หรือสิเอิ้นหยังกะ อย่ามันเถาะว่าแต่มันเผ็ด นำแม่นไปโลด อย่าไปหัวซาเนาะพี่น้อง แนวใดแซ่บเฮ็ดกินไปโลด กินแนวใดมีแฮงท้องเฮ็ดไปกินโลดเด้อพี่น้องเด้อ ของผมนี่ บ้านๆ นี่แหละ ฟูดฟอร์เฮานี่ อาหารพื้นบ้านนี่แหละ สุดสะแนนสุดยอดแล้ว นี่บาดนี้ ปลาแดกต่อนพี่น้อง ปลาแดกต่อนลงยั่วใส่กัน ยั่วค่อยๆ เด้อ ฟงเข้าตาเด้อพี่น้องเอ้ย บอกเจ้าของดอกว่า บ่อยากให้พี่น้องลอกเลียนแบบ ไปตำจั่วๆ ลง ฟงเข้าหน่วยตาเด้อ อุกอักเอา เอาอักอุกใจด้วยเด้ เอาไว้สีกพร้อมนะผมอะ หยอดน้ำปลาแดกอีก เหมือนเดิม พอได้จ้ำ โอ้ นัวด้วยกันละพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าตราคุณหนู เติมแป้งนัวตัวพี่น้องบัดนี้ ที่ยากบ่ โอ้ย ใส่หน่อยหนึ่ง บ่เห็นดอก นั่นแล้ว ก็ใส่บักนาวลงนิดนึง โอ้ บักนาวก็เป็นตาส้มครับพี่น้อง พอแล้ว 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 โอ้ย หอมเลยพี่น้อง หอมเลย เป็นไดพี่น้อง เป็นได เป็นได นี่บาดนี้ คักบ่ จนได้ขวดโคก ไป ไป พาไปตำปลาแดกบัดนี้ มา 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 บัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ เบิ่งเอาพี่น้อง แกงบักแตงต่อน ใส่เส้นใส่ไก่บ้าน กับตำแจ่วปลาแดกต่อนใหญ่ๆ ข้าวนึ่งฮ้อนใหม่ๆ พูนโจโก้พี่น้องเอ้ย มา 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 สิพามากินละบัดนี้มา